ขออนุญาตท่านพนมมือ ตรงนั้นก็ได้ครับ ขออนุญาตทุกท่านปักธูปเทียนตามอัธยาศัยเลยครับ
อ๋อ ปั๊มนั้นเหรอ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัญโย สังฆบูชามหาโภกวโหติโรกเสถังอภิปูชยา มาเอคิริสี ภรตังเต จันตริเค ติเประเท หะ ภุมมาจายันโต ระวิสเม ยะขังคันธาพนาน ตุ ธรรมาสวนการโร อา โอ อาหยามพทันตา